การ Login เข้าสู่ระบบนะครับ สามารถทำได้โดยนะครับ อันดับแรกเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ URL Homepage ของเว็บไซต์เราเข้าไปนะครับ ที่แท็บแรก จากนั้นครับเราใช้แท็บที่ 2 ก็แล้วกันนะครับ ในการเข้าสู่ระบบ เราก็พิมพ์ URL การเข้าสู่ระบบเข้าไปนะครับ ลิงก์ URL เข้าสู่ระบบที่ให้ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการป้อน username แล้วก็ password นะครับ คลิกปุ่มเข้าสู่ระบบ ก็จะทำการเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ โดยที่เราจะได้ใช้งานจะมีปุ่ม Home นะครับ แล้วก็ปุ่ม Item นะครับลองคลิกปุ่ม Item เราจะกลับไปก็กลับที่ปุ่ม Home แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งที่เราจะใช้งานคือปุ่ม Media Manager นะครับ ก็คลิกปุ่ม Media Manager กลับมาที่เดิมก็คลิกปุ่ม Home ตามชีตแผ่นที่2นะครับ เราจะต้องใช้ทั้งหมดอยู่ 3 แท็บ เราสามารถทำซ้ำแท็บได้โดยการคลิกขวา แล้วก็เลือกทำซ้ำนะครับ ถ้าเป็นเมนูภาษาไทย เมนูภาษาอังกฤษก็คือ Duplicate นะครับทำซ้ำเห็นไหมครับ แผ่นที่ 2 จะบอกว่าให้เราเปิดใช้ทั้งหมด 3 แท็บ แท็บที่ 1 เป็น Home Page แท็บที่ 2 เปิด Item และแท็บที่ 3 เปิด Media Manager เสร็จสิ้นขั้นตอนการเตรียมระบบ พร้อมสำหรับการคีย์ข้อมูลในขั้นตอนถัดไป ขอบคุณครับ